ครับสวัสดีครับพบกับป้อมหัวฉีดนะครับซ่อมล้างเทส เดี๋ยววันนี้เรา ทำการประกอบ หัวฉีด หลังจากที่เราได้ล้าง เทสกันเรียบร้อยแล้ว ได้หัวฉีดที่เราต้องการนะ หัวฉีดผมใช้ชุดนี้นะครับ ชุดนี้คือผมได้ทำการ ซ่อมล้างเทสทำความสะอาดแล้วก็เช็คดูแล้วใช้งานได้ทุกตัว ก็ทำการประกอบกลับเหมือนเดิม เขาก็ใส่โอลิงเลยครับ โอลิงเราก็เลือกที่มัน นิ่มๆหน่อย กลับไปที่เดิม มีสองฝั่งครับโอลิงข้างบนข้างล่าง ปึ๊บ ใส่โอลิงกลับไปเลย ก็จะมีโอลิงอยู่ ข้างล่างครับ ผมก็คัดเอาโอลิงที่มัน นิ่มที่สุดละ ถ้ามันแข็งมันบิ่นแล้วเปลี่ยนใหม่ครับโอลิง ชุดนี้ผมจะไม่ใส่กรองครับไม่ใส่กรองไอ หัวฉีด เพราะว่าผมขยันเอามาล้างอยู่แล้ว ปกติจะมีก้นกรองตัวนี้ เราซื้อได้ครับแต่ผมไม่ใส่ ดูมันจะแรงเท่าเดิมไหม คิดว่าน่าจะแรงขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรอุดตันไม่มีอะไรกั้นเลย โอเคเรียบร้อยแล้ว วิธีประกอบก็ มันจะมี มาร์กมันอยู่ครับจะเป็นเขี้ยวเนี่ยฮะ เขี้ยวตรงนี้นะครับให้มันลงร่องตรงนี้เลย เนี่ยจะมีเขี้ยว เห็นไหม จะมีตัวเขี้ยวมาร์กไว้อยู่เราก็กดลงไป มันจะโยกไม่ได้ครับเนี่ยถ้ามีเขี้ยวอยู่มันจะหมุนโยกไม่ได้ โอเคนะครับ ก่อนจะประกอบแล้วก็ทำความสะอาดก่อน จะมีน็อตยึดตรงหน้ารางหัวฉีด2ตัวนะครับ เป็นน็อตเบอร์10แล้วก็มีด้านข้าง เสร็จแล้วเราก็ เอาให้ตรงนะครับยัดเข้าไปเลย โอเค จะเข้าล็อกมันพอดีเลยขันเบอร์10เข้าไป ขันพอตึงๆครับ ขันแรงมากเดี๋ยวขาด ผมไม่ใส่กรองนะครับผมไม่ใส่กรอง ไอ้ หัวฉีดเลย ปกติมันจะมีกรองหัวฉีดอยู่ เนี่ยคือตูดมันตูดกรอง เท่าที่ผมถอดออกมาเนี่ยคือมันเละหมดอะ ผมไม่ใส่เลย ผมซ่อมรถผมไม่ใส่กรองเลย ลองดูนะครับว่ามัน จะสมบูรณ์ไหมแต่ผมว่า ปกติครับ เพราะใส่ไม่ใส่กรองมันก็ไม่มีอะไร ทำไมไม่ใส่ครับเพราะว่าเดี๋ยวผมให้ดูนะ ไอ้ปั๊มติ๊กอ่ะมันจะมีกรองอยู่ประมาณ3ชั้น เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูก่อน อยู่ไหนเอ่ย อันนี้คือปั๊มติ๊กนะครับ ที่ ใช้แรงดันพ่นให้น้ำมันเข้ามาหัวฉีดล้างน้ำมันหัวฉีด มันจะมี กรองน้ำมันเหมือนกัน ป้องกันพวกเศษตะกอนพวกสนิมอะไรตามถังน้ำมันอ่ะ มันจะวิ่งเข้ามานี่คือมันจะมีกรองก่อน นี่ผมเปลี่ยนไปตัวแล้วเพราะว่า ปั๊มมันเสียมันไม่พ่นน้ำมัน พอมาดูสภาพมันก็จะเป็นสีเงี้ยคือมันสกปรก แล้วก็จะมีกล่องเขาเรียกกล่องปั๊มติ๊กเป็นลูกกลมๆกลวยๆตรงนั้นก็จะมีกรองเหมือนกัน กรองประมาณ2จุด ตรงที่น้ำมันเข้าน้ำมันออก แล้วก็ปั๊มติ๊ก ประมาณ3ชั้นนะครับกรองเพื่อจะให้น้ำมันที่พ่นมา ใส่หัวฉีดใส่รางน้ำมันหัวฉีดเนี่ย สะอาดที่สุด แล้วก็จะมีหัวฉีดที่จะเข้าเครื่องยนต์ฝาสูบก็จะมีกรองตรงนี้อีกตัว แต่ตัวนี้ถ้าเราไม่ไปเช็คดูไม่ตรวจสอบนะ มันก็จะผุตามที่ผมลงคลิปไว้ครั้งก่อนที่แกะออกมาแล้วสภาพผุ พอผุเสร็จมันก็ไปอุดทางออกน้ำมัน จากที่น้ำมันจะออกมาเป็นฝอยก็ออกมาเป็นหยดเป็นหยดทำให้รถ วิ่งออกแล้วก็สุดท้ายก็ เครื่องเสียพังตามมาเหมือนที่สภาพที่เห็น ก็ตอนนี้ผมทำการรื้อออกเลย ผมไม่ใส่กรอง ถ้าใส่ก็ไปหาซื้อได้ครับ ตามร้านอะไรหรือเบิกศูนย์กรองมันมีกรองแบบ กรองไซส์ มาตรฐานคือมาจากศูนย์เลย แล้วก็กรองรุ่นใหม่กรองที่ตลาดเขาจะทำผลิตมาเป็นกรองสแตนเลส แต่ใช้ไปนานก็ผุอยู่ดี มันโดนน้ำมัน ผมประกอบเนี่ยผมไม่ใส่ เดี๋ยวมาลองดูกัน ตัวนี้ปั๊มติ๊ก จะมีกรองอ่ะ ตัวอย่างคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวทำการประกอบเลย ขันน็อตให้ ตึง อุ้ย อ่ะประมาณนี้พอไม่แน่นเกิน มีน็อตด้านข้างอีกตัว โอเคแล้วครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวประกอบเครื่องกันแล้วก็มาทดสอบดูว่าหัวฉีดเราผ่านไหม สวัสดีครับ